คือนิมิตเนี่ยมันจะมาบ่อย
ค่ะ
อย่างเช่นนิมิตตอนนี้ ก็เรามาทราบว่ามีวิญญาณผู้หญิง
โอ้ยแม่
ที่นี่เขาเคยฆ่าตัวตายเพราะเขาโดนแรงงานพม่า
ค่ะ
ข่มขืน
อุ้ย
บ้านหลังนี้สิบหกปีที่แล้ว
อุ้ยตายแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ฉันรู้จากชาวบ้านเพิ่งรู้ด้วยอันนี้ยังไม่เคยเล่าให้ใครฟัง
แม่เดี๋ยวแป๊บนึงคือตอนแรกที่แม่รู้เนี่ยแม่รู้ก่อน
รู้ก่อน
แล้วแม่ไม่ได้ถามคนแถวนี้เลยตอนที่แม่มาซื้อบ้านที่เนี่ย
แต่แม่ยังไม่ได้รู้ประวัติรู้แต่แค่ว่ามีคนเห็นอยู่บนระเบียง
อ้าวแล้วตอนที่แม่มามะ
แล้วแม่ให้อาอาจารย์ตรวจทางคอ
เออ
ตั้งแต่แม่ย้ายมาสองวันแรก
เออเออเออ
เขาก็บอกมีอาจารย์คนเดียวคืออาจารย์อาร์มพังงาเห็นคนเดียวอาจารย์อื่นไม่เห็น
ค่ะ เออ เออ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าส้มจะหยุดหรือเปล่าคุณผู้ชม หยุด ที่เราคุยกับแม่สิตางเมื่อสักครู่นี้ก็ยังขนลุกแต่บอกได้เลยว่าตำนานส้มหยุดเนี่ยมันมีจริงคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าวันนี้หลายคนยังไม่รู้ว่าบ้านแม่สิตางมีวิญญาณอยู่
อืม
วันนี้เราก็เลยขออนุญาตเชิญหมอแก้วแม่นชัวร์นะคะมาสัมผัส
สวัสดีค่ะพี่โบกัสสวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ นี่เพราะหนูจะขออนุญาตพามาสัมผัสวิญญาณในบ้านแม่ก่อนที่แม่เราที่เราเล่ากันเมื่อกี้ก็ยังขนลุกเลยแม่
อืม
ไม่คุณโบเซอร์ไพรส์มาก
ค่ะ
รู้ไหมว่าแม่บ่นกับหลายคนแล้วว่า
อ่า
ฉันอยากเจอพวกอาจารย์จิตสัมผัส
อ่า
และ คือเลยรู้จักคนเดียวคือหมออาร์มหมออาร์ม
อ่า
ค่ะ
ก็มาไม่ได้เพราะติดโควิดอยู่พัก
ค่ะ เดี๋ยวต้องให้หมออาร์มอัดคลิปอะไรมาให้หน่อยเดี๋ยว
เออ
สวัสดีครับหมออาร์มนะครับ พูดถึงผีผู้หญิงนะฮะที่บ้านพี่สิตางบอกเลยว่าเต็มเต็มเลยนะฮะเห็นชัดมากคือวันนั้นนะคุยวิดีโอคอลกับพี่สิตางแล้วทีเนี้ย คือเหลือบไปเห็นน่ะแล้วบอกพี่สิตาง เห็นน่ะ เห็นผีผู้หญิงอ่ะ เขาก็สื่อสารกับเราในจิตนะว่าเขาเป็นผู้หญิงอยู่ตรงเนี้ยมานานมากแล้วนะครับเป็นผู้หญิงสูงประมาณเกือบสองเมตรอ่ะนะครับ ใส่ชุดสีขาวผมยาวนะฮะ วนเวียนอยู่ด้านบนนะห้องที่มีระเบียงอ่ะนะครับ เขาบอกว่าเขาอยู่ที่นี่มานานมากเขาไม่ได้พูดมากนะพูดวนเวียนอยู่เงี้ยอยู่ที่นี่มานานมากนู่นนี่นั่นแต่ไม่ใช่เจ้าที่นะครับแต่ไม่ได้บอก story อะไรเราแต่เขาบอกว่าเนี่ยฉันอยู่ที่นี่ฉันอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยวนเวียนอยู่แล้วก็หันข้างให้ไม่ได้เห็นเต็มๆครับผมสงสัยเขาคงต้องการบุญต้องการบารมีในการสวดมนต์ซึ่งพี่สิตางเป็นคนที่สวดมนต์อยู่แล้วเขาคงมาให้เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าเพราะว่าทีนี้ตอนแรกคุณโบไม่ได้แจ้งว่าจะมีอาจารย์จิตสัมผัสมาด้วย
นะ ค่ะ เออ ค่ะ เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าวิญญาณในบ้านแม่เขาต้องการสื่ออะไรกับแม่เ
อืม ใช่
อืม
พราะวิญญาณก็ทำให้แม่แบบบางทีแบบเรื่องแบบ
ผลเคราะห์ผลโศกผลมหันตภัยเรื่องค่าใช้จ่าย
เออ ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าเราจะ
อืม
ค่ะ
ไปตรงไหนกันก่อนดีกว่าแต่อย่างที่แม่บอกเลยแม่เคยบอกหมออามผีผู้หญิงที่แม่บอกอยู่ตรงไหนอะแม่
อืม เขาจะยึด ตรงระเบียงห้อง
อ
หมอือามเห็นก่อนแล้วแม่อยู่มาประมาณหกเดือนแล้วแม่เพิ่งถามชาวบ้าน
ม ค่ะ
ชาวบ้านเขาเห็นมาเป็นสิบกว่าปีแล้ว
อ
คือชาวบ้านแถวนี้เนี่ยืแม่
ม
ชะบ้านตรงข้ามเขาก็เห็น
แม่แล้วกลางคืนมีหมาหอนอะไรไหม
ลูกชายหอนเอง
อ๋
เออ
เลยแล้ว
อ
อ๋อ
ชาวบ้านเขาก็คือโต๊ะเขาเป็นอิสลามเขาก็
ค่ะ
ค่ะ
นั่งดูบ้านเราว่าเขาเป็นอัมพฤกษ์
อ่า อืม
คือพอเราเอาปลาร้าที่เรา
อ่า
อืม
ทำไปแจก
ฮะ
ค่ะ
เขาก็เขาเพิ่งคุยกับเขาอยู่มาจะหกเดือนแล้ว
อืม
ค่ะ
เขาก็ถามว่าอยู่สบายดีไหมคะ
อืม
ค่ะ
ฉันก็รู้แล้วแหละเพราะหมออาม
อืม
อืม
ให้เช็คตั้งแต่แรกแล้วว่าเห็นแล้วบอกอ๋อทำไมถามอย่างนี้คะที่บ้านฉันมีผีผู้หญิงผมยาวใช่ไหมเท่านั้นแหละ
อืม
ก็เลยเล่ามาให้แม่
คือคือตอน
แกเล่า
ฟัง
แรก ตอนแรกแม่ไม่ตอนแรกแม่ไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง
เลยตอนแรกแกไม่กล้าเล่า แกไม่กล้าเล่าให้เราฟัง
อ่าแต่แม่รู้อยู่
อืมจริง
เออพอเราบอกพอเราออกตัวว่าอ๋อฉันรู้อยู่แล้วค่ะว่ามี
ผ่านตัวเองอยู่แล้ว อ่า อืม
ก็เลยจัดให้คุณแม่
วิญญาณเขาก็เลยเล่าเลย
วันนี้หมอแก้วมาบ้าน
ค่ะ
อาจารย์ บ้านแม่สิตาง <laughs> เดี๋ยวแม่สิตางจะเป็นอาจารย์แล้วนะ
อัปเกรดอัปเกรด
อ่า
<laughs> อะไรนะ
แม่
อ้าวกลัว
เออเป็นไหม อ่ะ เป็นยังไงบ้างเข้ามาสัมผัส
ก็คือตอนที่มาได้ได้ได้ที่บ้านอะเนาะน้องส่งให้
ยังไม่ได้เล่าอะไรนี่
ก็มาถึงก็ยังเมื่อกี้ทักทายคุณแม่แบบแม่อยากทำเออบุญบ้านเหรอ
เอ้ยเนี่ย
เออ แล้วก็อยากจะทำหลังคาหน้าบ้านเหรอแล้วก็ที่เนี่ยมีผู้หญิงผมยาวประมาณนี้นะตอนแรกแม่ยังไม่ได้คุยกันนะคะ
ใช
เออ
ยังไม่ทราบแต่ก็ยังไม่ได้บอกเลยเอาตรงไหนแล้วเออใช่ก็ยังงงๆแต่บอกหนูบอกว่าสิ่งที่แม่ทำก็คือแม่ก็จะสวดมนต์ดึกหรือเปล่าหนูไม่รู้แต่เขาบอกหนูว่า
่ ใช่
คือตอนที่พอดีตอนทีมงานอ่ะให้รออยู่บนรถ
ค่ะ
ไอเราก็รออยู่กับลูกสาวเนาะแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยคือสัมผัสได้ว่าเขาชอบสวดมนต์กลางคืนเพราะ
อืม
อืม
ว่าถ้าเป็นเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นเทวดาสวดมนต์มันเป็นจังหวะเวลาแล้วเขามารับบุญ
อ๋อ อ๋อ
อืม
ทีเนี้ยพอเราทำบุญเยอะๆอย่าลืมนะคะบ้านเลือกเราก็คือเจ้าที่เขาก็เลือกเราให้มาอยู่เหมือนกันไม่ใช่เราแต่เลือกบ้านอย่างเดียว
อืม
ใช่ใช่
อืม
ถ้าเขาก็อยากได้บุญเขาก็จะเลือกคนที่ทำบุญเยอะหรือบุญสัมพันธ์กัน
ใช่
อืม
มา
ค่ะ
แล้วอยู่เนี่ยได้โชคและหนูมั่นใจว่าเวลาขออะไรเรื่องเงินน่ะแม่จะได้ตลอด
ได้เลย
แต่ห้ามแช่งใครนะแม่ไม่ได้ชิบหายหมดเลย
เนี่ยนิสัยนิสัยเสียแบบนี้นะ
เนี่ยใครชอบด่าแม่อย่าด่านะแช่งแล้วระวังเข้าตัวเนี่ยพูดเลย
เออ
<laughs> ใช่ไหมแม่
เพราะว่าเป็นคนที่แบบปากแรง
นี่อาจารย์หลวงพ่อหลายวัดทักฉันอย่างนี้หมด
ค่ะ
ว่าโยมอย่าไปแช่งคนนะ
แช่งใคร
อย่าไปแช่งแม่มันเป็นบาปปาก
อ
อื
ื
มแต่ว่าเวลาเรารวยเราก็รวยให้เขาอิจฉาเล่นได้
ม อื
อ
เออ
ม
ืม
แล้วก็ยังไงนะคะบ้านหลังเนี้ยหนูบอกเลยว่าหนูแม่บอกอยู่หกเดือนแต่หนูมองว่าอย่างสามปีอะแม่จะทำอะไรหลายอย่าง
อืม
จริงๆอะอยากให้เป็นหลังสุดท้ายแล้วไม่ใช่หรอ่
ใช
แต่หนูบอกเลยว่าสิ่งที่แม่จะทำก็คือหลังคากระต่อต่อด้านหลังยังไงด้านหลังได้ปรับแล้วก็ปลูกเป็นผักสวนครัวอย่างที่แม่อยากทำแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ ใครเนี่ย
อาจารย์ หมอแก้ว หมอแก้ว
ไม่ไม่ฉันไม่ได้รู้จักเขาเลยนะ
เออ ก็เราคุย
เพิ่งเจอกันครั้งแรก
ก็เราคุยกับแม่เนี่ยเราถึงบอกไง
จะมาทำเป็น รู้จักความคิดฉันอย่างนี้ไม่ได้นะนี่แม่คิดเองไม่ได้บอกใครกุ้มใจอยู่เนี่ยเพราะเงินไม่พอ
เพราะว่า เดี๋ยวพอเดี๋ยว
เออ
อ่า
พอรวยอยู่แล้วค่ะแต่แค่ต้องรอเพราะมันจะมีจังหวะแม่จะเป็นคนที่ขึ้นเวลาขึ้นขึ้นสูงเวลาลงก็ลงลงแต่หลังจากพอถ้าขึ้นเลขหกเมื่อไหร่อะนะมันจะเป็น
อืม อืม อื ม
curve ที่แบบนิ่งละ
อืม
มันก็จะอยู่ตัวแล้วมันไม่ลงละแม่
อืม
โอ้
เดี๋ยวรอดู
เมื่อ เมื่อคืนก็ได้
เห็นไหม เพราะมันเป็นจังหวะของเราแล้วไงแม่
ช่วงเนี่ยเนี่ยพอพอพอเราคุยกับเขาเราอยู่นานแล้ว
อืม
อืม
อาจารย์ฉันเพิ่งเข้าไปคุยกับเขาตรงหลังบ้านที่ที่ที่เขาตาย
ค่ะ
ฉันเพิ่งจุดธูป
งั้นเดี๋ยวเราเดินไปหลังบ้านกันเดี๋ยวแต่ก่อนที่เราจะไปหลังบ้านคุณผู้ชมขาวันนี้หมอแก้วหมอแก้วอ่ะแป๊บหนึ่งนะคะ
อ่ะ อ่ะ
โอ้หมอแก้วรู้สึกมาอีก
พอดี
เออ
เออ
เมื่อเมื่อเช้าพอพอคุยกันว่าเออเดี๋ยวจะมาเนาะก็แบบเออก็เพราะปกติจะเป็นคนใส่บาตรถ้าใครดู YouTube หรือตามช่องของแก้วเนี่ยจะเห็นว่าแก้วไปใส่บาตรแล้วแก้วก็จะไปตลาดแล้วเมื่อเช้าแบบ
อ่า อ่า
เออซื้อพวงมาลัยมาหน่อยเพราะมีคนมาบอกเป็นผู้หญิงแต่แรกเราไม่รู้หรอกแต่เรารู้ว่าไม่ใช่วิญญาณแต่เป็นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังบวก
เออ อืม ค่ะ
ก็บ่นว่าบ้านเนี้ยไม่เคยถวายพวงมาลัย
ตั้งแต่ยะ
อืม
ก็เลยซื้อพวงมาลัย
ทุก ไม่ตอนแรกอยู่หลักสี่ทุกวันพระเลยจะยี่สิบพวง
จัดใช่ไหม
อ่า
ยี่สิบห้าพวงแต่มานี่มันหาซื้อไม่ได้
อ๋อ
ก็นี่ก็เลยแบบเออก็เลยเดี๋ยวหนูจัดพวงมาลัยมาให้อะนะแม่เดี๋ยวแม่ไปถวายเองแม่จะได้เฮงจะได้สวย
อ่ะเดี๋ยวเราไปถวายก่อนแล้วเราก็เอาไปถวายก่อนดีกว่า
อ่ะ ได้ค่ะ
ไปเดี๋ยวไปดูห้องพระกัน
อ่าไป
ค่ะ
ไปสื่อไปสื่อกันดีกว่าว่าผีผู้หญิงที่บอกว่าบ้านแม่มีวิญญาณเนี่ยตรงไหนที่แม่บอกเจอ
ค่ะ
เดี๋ยว อยากจะถามคุณเขาด้วยเพราะว่า
ค่ะ
เท่าที่ฟังจากชาวบ้านแฟนคลับแถวนี้เขาก็ทักเข้ามา
ค่ะ
ว่า บ้านหลังนี้ดังมากอ๋อแม่บ้านหลังที่แม่เพิ่งมาเหรอ
อยู่
อืม
เนี่ยเขาบอกผมฟังมาตั้งนานแล้ว
ก็เหมือนดวงวิญญาณเนี่ยคนที่ตำหนูไม่รู้นะว่าตำนานเพราะเราไม่ได้คุยกันนะคะแต่เท่าที่รู้ก็คือถ้าแม่ได้ยินว่าคนเนี้ยเขา รอคนที่รักหรือมีปัญหาเรื่องความรัก
ใช่
เขาก็บอกว่าเขารอจริงแต่เขาอะอยากได้บุญจากเราเพราะว่าเขาไปในต่อจุดต่อไม่ได้
ถ้า เหมือนเราอุ้ยพูดแล้วขนลุก
ที่เราคุยกันเมื่อกี้แล้วแม่
เขา คือเท่าที่ทราบคร่าวๆ บ้านหลังนี้เมื่อสิบหกปีที่แล้วตอนหมู่บ้านสร้างใหม่
ค่ะ
พวกพวกคนแก่เขากล้าเล่ากันละเขานึกว่าเรากลัวเขาเลยไม่กล้าเล่าชาวบ้านเขาบอก
อ่าอ่า
มีผู้หญิงมาผูกคอตาย แล้วเขายืนรอใครก็ไม่รู้ตรงระเบียงทุกคืนเลย
อ๋อ
เขาจะยืนเขาไม่ได้หลอกใครนะคะเขาจะยืนอยู่มุมนี้
อืมตรงเนี้ย ไม่เขายืนเหมือนไว้อะไรคือเหมือนเหมือนก่อนที่เขาจะ
อ๋อเหรอเหรอ
เหมือนเขาจะไว้อะไรตัวเองคือเหมือนคนมันคิดคิดอะไรอยู่อะแม่
เหมือนเศร้า แล้วไฟดวงนี้ติดตลอดเวลา
แล้วประเด็นคือเขาไม่ได้นั่งหันหน้าเข้าบ้านนะแต่เขาหันหน้าออกหน้าบ้าน
ใช่เขายืนลักษณะนี้
ใช่แล้วก็ผมนางก็จะสยายเหมือนแม่ชอบทำนั่นแหละ
เนี่ย แล้วบ้านนี้ตอนเขาส่งรูปไปดูรกมากแต่ฉันชอบฉันรีบ
คือตอนแรกตอนแรกใช่ไหมแม่
ให้รูปตอนแรกเขาส่งรูปไปอุ้ยกูชอบเลย
เออ
บุญสัมพันธ์มันมันคลิกแม่
ผัว สามีไม่เอาสามีบอกว่าน่ากลัวตอนแรกรกมากเลย
กลัว
อืม แต่สุดท้ายก็ได้แบบนี้จริง
เขาเลือกเราไงเขาเลือกเราเราเลือกเขา
ฉันขับรถมาดูแล้วเจ้าของบ้านเก่าไม่มีปัญหาเลยเป็นคนจีนอยู่
ค่ะ
พาต้าบอกผมซื้อไว้สิบหกปี ผมไม่เคยเข้ามาดูเลยมีคนเช่าสามครั้งแต่คน
ๆอืม
อืม
เช่าย้ายออกหมดเลยแถวนี้บอก
ใครก็เช่าไม่ได้บ้านหลังนี้
อ๋อมาอยู่ปุ๊บแล้วออก
แรง
แต่แม่ก็อยู่บ้านหลังนี้ได้มากกว่าคนเช่า
เลย ใช่ตอนแรกเกือบอยู่คือแฟนคือลูกน้องอยู่ไม่ได้
อืม
อืม
แฟนบอกไม่อยากอยู่แต่ตอนนี้แฟนเย็นแล้วนะเพราะแฟน
อืม
อืม
เขาเริ่มมาสวดมนต์ตาม
อืม ค่ะอ๋อ
พอเขาเห็น
เขา happy แล้วไงแม่
เขาเห็นเราได้ตังค์อะ
แม่อย่างแฟนแม่สัมผัสได้ด้วยไหม
แฟนเขาจะได้ยิน
อืม
แฟนเขาจะยินแฟนเขาจะเป็นคนได้ยิน
อืม
เวลาไปวัดไปเปลี่ยนดอกไม้ที่กระดูกข้างกำแพงเขาก็จะบอกว่าพวกข้างบนคุยกันให้ลั่นเลย
ค่ะ ขอเยอะ
อืม
เออเพราะว่ามีเราไปเปลี่ยนดอกไม้ให้แม่ที่กำแพงวัดหลักสี่บ่อยทีนี้
อืม ค่ะ
คนอื่นเขาไม่มีลูกหลานมาเปลี่ยน
อืม
แฟนเขาจะบอกตังนะข้างบนน้องบ่นกันนะ
อืม
เขาอิจฉา
ลั่นเลยเออ
เอออยากได้
เดี๋ยวเราไปดูมุมดีกว่าที่ที่แบบ
ที่เขาเสียชีวิต
ได้ค่ะ ได้เลย
เออไป
แล้วตอนเนี้ยเขาเริ่มจะสื่อ
แม่ที่เขาเสียชีวิตไปไปตรงนั้นจริงเหรอ
ก็แม่ยัง
เริ่มเสียวแล้วแม่ <laughs> พี่คน
อ่ะไปดูบ้างคุณผู้ชม คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปในจุดที่วิญญาณที่เขาบอกว่าบ้านแม่เนี่ยมีมีนะคะ
ได้เลยค่ะแม่
แล้วก็เป็นจุดที่เขา
อืม
ฆ่าตัวตาย แต่ขออนุญาตมากลางวันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
กลางคืนไม่ไหวใช่ไหม
<laughs> กลางคืนแม่
แม่ยังไม่เดินข้างหลังนะ
ก็เราคิดดูว่าเจ้าของบ้านสมบัติขนาดตัวเรายังรู้สึกเลยหมอแก้ว
ใช่
จริงแล้วอย่างขนาดเราแบบอุ้ยเหมือนเขามาอะไรเงี้ย
ถ้า
อุ้ยลมตอนนี้ลมเย็นจังเลยอ่ะ
ถ้าอุ้ยตรงนี้เย็นมาก
ลมลมมันเป็นช่องลมพอดีเลยค่ะ
โอ้ลมเย็นจังเลยอ่ะ
ช่องลม
อืม
ค่ะ
แต่ถ้า
โอเค
ถ้ากลางคืนจะยิ่งกว่านี้
เอาเหรอแม่
ใช่เนี่ยแม่สั่งพวกไฟสนามมาเดี๋ยวแม่จะ
อืม
อ
ติดรอบแล้ว
มาติใช่ไหมคะก็ดีค่ะแม่ตรงจุดเนี่ยหนูไม่รู้หรอกนะว่ามันมีการปรับอะไรยังไงไปบ้างมาก่อนหน้านี้แต่หนูมั่นใจว่ามันจะมีต้นไม้ใหญ่อะไม่ใช่ต้นนี้แน่ๆที่เขา
ื ม
ผูกชีวิตอะ
ใช
เออเออ
เสียไว้ในแอเรียประมาณเนี้ยอยู่
่ แม่ก็
อืม
ตรงเนี้ยแหละ
รู้สึกนะ
ตรงจุดเนี้ยมันมันค่อมอยู่ประมาณเนี้ย
อื
ต้นมันก็จะประมาณเนี้ย
ม
ที่เขาผูกเอาไว้อะ
คือ คือแม่ก็รู้สึกนะว่าตรงนี้เพราะตอนแรกแม่จะปูหญ้าเทียมหมดแต่
ค่ะ
ค่ะ
แต่รู้สึกว่าตรงนี้มันจะต้องโบ
ต้องโหว
อื ม
แล้วเธอหญ้ารออีกม้วนหนึ่งม้วนใหม่
ค่ะ
ก็กะว่าเดี๋ยวจะเลื่อนแผ่นนี้ออก
อืม
อืม
ดีแม่ปรับ
แล้วก็จะปูแล้วตรงเนี้ยมันจะต้องโบเป็นพื้นดิน
ใช่ใช่
โอ้ยรู้สึกเนี่ยอาจารย์เนี่ยความจริงคิดไว้แต่ไม่ได้บอกใครเราก็มัวรอหมดโควิดอาจารย์อาร์ม
ค่ะ ก็เราคนอื่นมา
อืม
จะมาพังจากพังงา
ใช่ไหมแม่เดี๋ยวเราเข้ามาในร่มนิดนึงหน่อยก็ได้
แล้ววันนี้โดยที่ไม่นึก
วันนี้หมอแก้วสื่ออะไรหน่อยไหมคะ
เออ
คือสิ่งที่เขาอะแม่อยากรู้แค่ว่าเขาอยากจะได้อะไรไหม
เขาต้องการอะไร
บอกเลยนะคะแม่ว่าเขาไม่ได้ต้องการอะไรสิ่งที่แม่ทำทุกวันเนี้ยหนึ่งบุญมันสัมพันธ์กัน
อืม
แล้วก็สองสิ่งที่เขาอยากได้คือได้บุญแล้วแม่ทำอยู่แล้วฉะนั้นเขาก็ happy อยู่แล้วแต่อย่าบ่นตัดพ้อเยอะ บางครั้งก็ต้องรอบ้างแม่เร่งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเท่านั้นฉันต้องได้นี้
แค่บอกว่าจะย้ายกลับบ้านนอกแล้วนะเพราะค่าใช้จ่ายมันเยอะฉันไม่ไหว
อืม
เออเขาไม่ให้กลับหรอก
ไม่ให้กลับ
เพราะเขาอยากได้บุญไม่ใช่ว่าเขางกบุญนะแม่แต่มันเป็นจังหวะบุญสัมพันธ์แล้วแม่ทำความดีมาเยอะถือศีลก็เยอะแต่ชอบติดเรื่องขี้น้อยใจเขาขอไม่ต้องขี้น้อยใจเดี๋ยวกูให้แต่ใจเย็นๆอะไร
อืม อ
เออ
ประมาณเนี้ยแม่ไม่ต้องรอนิดนึง
ื ม
อืม
แล้วเขาให้แล้วตรงเนี้ยจะปรับเป็นปลูกพงปลูกผักในอนาคตอ่ะคือด้วยความอยากจะ save หรืออะไรก็ไม่รู้นะหรือว่าอยากจะชอบด้วยเนี่ยเดี๋ยวแม่ได้ทำแน่แล้วหน้าบ้านก็ได้ปลูกเดี๋ยว
อืม
อืม
เขาจะให้โชคเผลอๆแม่ซื้อเลขที่บ้านแม่ติดไว้หน่อยสิสามตัววันที่สิบหกพฤษภาออกอาจจะได้
อ๋ออ๋ออันอันนี้ออกบ่อยมาก
เออ
สองทับหนึ่งห้าสามเนี่ย
อืม
คือแม่ดังเรื่องใบ้หวย
อืม
เออ
ก็เลยต้องหนีมาไกลๆ
เดี๋ยวเจ้า
ก็ก็เขามาที่บ้านหลักสี่กัน
<laughs> เออ
อืม
เยอะเราก็เลยอยากหาบ้านที่มันไกลๆผู้คนแต่เลขที่นี้สองหนึ่งห้าสามเนี่ย
โอเค ออกบ่อยมาก
คนเอาไปซื้อตั้งแต่สองสามสามห้าอะไรถูกกันมาตลอดบ้านเลขที่บ้านเนี้ย
อ่าจับห้าสามหนึ่งห้าตัดเล่นกัน ถือว่าบ้านเลขที่ดีค่ะแม่ไม่ต้องห่วงแล้วบ้านหลังนี้อยู่แล้วให้คุณ
อืม
ยังไงก็ได้ตกแต่งได้ทำบุญบ้านแน่ๆแล้วหนูบอกเลยว่าถ้าแม่ทำบุญบ้าน ยิ่งไงยังไงยิ่งรวยเพราะแม่ตั้งใจจะทำใหญ่อยู่แล้วนี่เก้าลูก
ไอ ไออืมตาย เนี่ยอาจารย์อยู่ไหนเนี่ยพูดแล้วเดี๋ยวฉันจะต้องไปสำนักอาจารย์ไม่
คือแม่ไม่ได้คิดจะทำห้า
<chuckles>
ฉันจะไม่เคยคุยกับใครเลยเก้ารูปเนี่ยทำบุญบ้านต้องแค่ห้าใช่ไหม
เออ ค่ะ เออ
แต่ฉันน่ะคิดในใจเก้าลูก
เออ ไม่เขาจะทำอลังแล้วประเด็นคือไม่ได้ทำให้ตัวเองจะทำให้ครูบาอาจารย์เทวดาแล้วก็แม่ที่
ใช่
อืม
ที่ไม่หรือบรรพบุรุษของตัวเองอ่ะ
ใช
ค่ะ
่
เออพลังพอเราเราคิดว่าเราจะทำเนาะยังไงอ่ะแม่ได้ทำแต่หนูมองว่าเป็นช่วงปลายปีช่วงพฤศจิ
อื
อืม
กาช่วงประมาณนั้นอ่ะ
ม
ค่ะ
ต้นปลายตุลาต้นพฤศจิกาไม่เกินกลางเดือนหรอกยังไงได้ทำ
เรื่องเนี้ยแบบมัน
ติดในใจ
อึดอัดตั้งแต่แบบตอน
มาอยู่ใหม่ๆแล้วใช่ไหม
อ๋อ
ยังไงได้ทำรอแป๊บนึง
แล้วมันหลายเดือนแล้วเราก็ไม่มีตังค์อ่ะ
เราต้องโกยก่อนแม่เราต้องโกยตังก่อนทำงานก่อนเดี๋ยวได้แม่
เออ นี่
ขนลุกเนาะแม่เนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังพาเดี๋ยวปักหมุดที่บ้านมานะ เดี๋ยวฉันไปฉันยังไม่เคยฉันกุ้มใจฉันสวดมนต์ฉันก็บ่นฉันเป็นบ้าไงแต่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังหรอกแต่เห็นไหมเรื่องทำเรื่องจะทำบุญบ้านนี่ไม่เคยยังไม่เคยบ่นเลย
จริง ก็ขนาดเมื่อกี้คุยกับแม่เราก็ยังไม่ได้คุยเรื่องพวกนี้นะแม่นะ
จะนั่งบ่นอยู่คนเดียว
เออ
จริง
นั่งบ่นบ้านนั่งยืนเราก็ชอบยืนดูฟ้า
ดูนู่นนี่คิดนู่นคิดนี่เป็นคนไม่เคยแบบคืออยากมีให้มากกว่านี้
อ่า อ๋อ อ๋อเวลากุ้มใจชอบยืนตรงระเบียงที่คุณเขายืนนั่นแหละ
อืม ค่ะ
มันสื่อได้ไง
แล้วเราก็จะมองฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
แม่ไปทำบุญบ่อยแม่ก็ให้เขาแม่แม่ไม่ต้องเราไม่รู้ชื่อนามสกุลเขาเนาะแต่หนูอะรู้สึกว่าเขาผูกพันกับเราเราก็
แต่
อืม
บอกว่าให้ผู้หญิงที่อยู่บ้านหลังเนี้ยเราใช้เพราะก็ทุกวันนี้เขาอยู่จนเขากลายเป็นเจ้าที่เจ้าทางไปแล้วไง
อื
ใช่
แม่เขาไม่ใช่สัมภเวสีเขาเหมือนเขาอยู่จนเขาเป็นเจ้าเจ้าของ
ม คืออย่างตอนแรกที่เราถามว่าเฮ้ยแม่ต้องอะไรถวายไหมเขาบอกไม่ต้อง
เจ้าของ
ไม่
เพราะที่นี่แบบถวายแค่แม่สวดมนต์
แม่รู้สึกไงฮะ
อืม
ใช่
แม่บอกคุณโบว่าไม่นะข้าวเครื่องเลยไม่ฉันไม่ให้เหรอ
เออ แค่สวดมนต์อย่างเดียว
จริงๆคือสัมผัสได้คือเขาอยากได้บุญคือ
เออ
อืม
คือไม่ว่าจะเป็นเทวดาภพภูมิไหนเขาไม่สามารถทำบุญได้ด้วยตัวเองเขาต้อง
ใช่ก็ต้องมาใส่เรา
เราต้องทำให้เออ
ค่ะ
แล้วการภาวนาบุญปฏิบัติธรรมนี่เป็นบุญหนักด้วย
อืม
ใช่ยังไงก็สบายแม่ไม่ต้องห่วง
อืม
ค่ะวันนี้ก็ถือว่าเราได้เข้ามาสัมผัสวิญญาณตามที่แม่สิตางบอกนั่นเองค่ะนะคะแม่สิตางวันนี้หมอแก้วเป็นไงบ้าง
อืมหมอแก้วนี่ไม่ต้องบอกอะไร คุณหมอเลยนะคะ มาถึงพูดหมดเลยเรื่องที่แม่กลุ้มใจอยู่ในใจไม่เคยบอกใคร สามีก็ไม่ทราบเรื่องทำบุญบ้านเรื่องอยากอยากมีเงินตกแต่งตรงนู้นตรงนี้แต่เรื่องทำบุญบ้านและเรื่องนิมนต์
คือเก็บไว้คนเดียวตลอด
อืม
พระนี่ ฉันก็ไม่เคยบอกใครเพราะฉันตั้งใจไว้เก้ารูปแต่ทำ
อืม
อืม
ทำบุญบ้านเนี่ยแฟนเขา ที่บ้านเขาที่อะไรจะห้ารูป
ค่ะ ห้าลูก
อืม
เออแต่เราตั้งใจไว้เก้ารูป
ไม่หรอกเพราะเรา
ยังไม่ได้บอกใคร
แม่อยากทำให้กับครูบาอาจารย์แล้วก็บรรพบุรุษนะยังไงเขาก็ให้ทำอยู่แล้วแม่
ใช่ อืม อันนี้รู้เองหมดอย่าไปโกหกอะไรนางนะคะแล้วใครยืมเงินอะไรเอามาคืนได้แล้วเนี่ยเออพวกลูกหนี้คืนเลยเพราะนางรู้จริงเนี่ยเพิ่งเจอครั้งแรกด้วยคือคุณโบไม่ได้บอกนะว่าว่าจะมีแต่แม่คิดในใจว่าว่าอยากให้อาจารย์ที่มีจิตสัมผัสมาบ้านแม่สักครั้งเพราะว่าแม่อยากรู้ว่าคุณผมยาวที่อยู่ที่เนี่ยเขาต้องการอะไร
อ่า
ค่ะ
ตอนนี้ก็สบายใจแล้วแม่ถูกไหม
อืม สบายใจแล้ว
โล่งแล้วแม่
เราก็แค่แบบสวดมนต์แล้วก็
ใช่
ทำปกติแล้วเดี๋ยวสิ่งที่แม่ต้องการก็จะ
เออ
ได้ได้ตามนั้นเลย
ได้ ค่ะ
ค่อยๆปรับค่ะแม่
อ่ะพี่แก้วนะคะวันนี้หมอแก้วนั่นเองค่ะนะคะอยากให้ฝากหน่อยแล้วกันค่ะ
ค่ะ ก็ฝากช่องหมอแก้วแม่นชัวร์นะคะทาง YouTube หรือแฟนเพจหมอแก้วแม่นชัวร์ด้วยนะคะเราก็จะมีอัปเดตหวยรายการนู่นรายการนี้เกี่ยวกับการทำบุญยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
แน่นอนค่ะนะคะวันนี้รายการถามจริงตอบตรงนะคะต้องขอขอบคุณแม่สิตางมากๆนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
คะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
แล้วขอ
ค่
ค่ะ
อนุญาตขอบคุณนะคะสำหรับ
ะ อืม
หมอแก้วแม่นชัวร์นั่นเองค่ะนะคะฝากกดไลค์นะคะแล้วก็ฝากกดติดตามช่องของโบกัสด้วยนั่นเองค่ะนะคะวันนี้พวกเราสามคนต้องลาไปแล้วค่ะสวัสดี
ต้อง
สวัสดี
สวัสดี
ค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ